S L ไม่ใช่ I B C D E F G ไม่ใช่ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T T U เฮ้ยหนูเขียนผิดบรรทัดแล้วว่า มันเขียนเหมือนกัน แบบไหนนะคะแม่
ตัวทีก็เมื่อกี้ที่หนูเขียนถูกแล้วไง
ไหนคะแม่
ตัวทีไง ที่หนูเขียนเมื่อกี้ไงถูกแล้วลูก
นะคะ
เอาตรงกับตัว M เขียนตรงกับตัว M ก็ได้
U
อ้าวตัว T ไปไหนแล้วว่าตัว T อ่ะหนูลบตัว T ไปแล้วไง
C
R S T ตัว T ไปไหนอ่ะ ตัว T หนูลบไปอ่ะ
R ไหนนะ ไหน R คะแม่
ตัว T ยังไม่ได้เขียน ก็เมื่อกี้หนูเขียนตรงเนี้ยแล้วหนูลบไป หนูเขียนตัว T ใหม่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
T U
U U เขียนอย่างนี้ไม่ได้ U เขียนลงมาลูก ไม่ใช่เขียนคว่ำเขียนลง
U
ผิด
V
อันนี้ไม่ใช่ตัว U
ไหนแม่ใช่ตัว V ตัว U พิมพ์ใหญ่
U แบบนี้ค่ะ นี่ U
เหรอ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าแบบนี้ตัวอะไรอะคะแม่
ไม่มีอ่ะ ถ้าแบบเนี้ยตัว N ถ้าลงมาแบบเนี้ย แล้วอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยตัว N ตัว N พิมพ์เล็ก
เหรอ
อันนี้ตัว U อันนี้ตัว U พิมพ์เล็ก อันนี้ตัว U พิมพ์ใหญ่ ตัว U พิมพ์เล็กทำงี้ อันนี้ตัว U พิมพ์เล็ก ใช่แบบนี้ป้าที่หนูเห็น อันนี้ตัว
ใช่
U พิมพ์ใหญ่
งั้นเอา